เรารู้นะว่าเราต้องการความรักแต่เราคิดว่าเราไม่เหมาะกับการที่จะถูกรัก รู้สึกว่าฉันไม่สมควรถูกรักก็เลยปิดกั้นไม่รับความรักจากใครทุกคนที่เข้าหาเราเราก็จะมองว่าเขาเข้าหาเราเพราะว่าเราทำสิ่งนั้นได้ดีสิ่งนี้ได้ดีจริงๆแล้วพี่ไม่สมควรถูกรักเพราะว่ามันปิดกั้นอยู่ข้างในใจลึกๆพี่ต้องรักพระเจ้าและรักคนอื่น ต้องรักอะไรเงี้ยแล้วมันเหนื่อยมาก
เราไม่เห็นด้วยซ้ำเราไม่สามารถ imagine ความรักที่พระเจ้าให้เราได้จริงๆความรักของพระเจ้านะคือไม่สามารถที่จะอธิบายได้จริงๆจนกว่าคนนั้นจะได้สัมผัสความรักของพระเจ้า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ OntheBeanbag กับมันแก้วอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มาพบกับแก้วในหัวข้อ ข้างบนเลยค่ะ <laughs> Love yourself หรือว่ารักตัวเองนะคะวันนี้แก้วชวนคนคนหนึ่งมาที่เขาจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะได้ลงลึกแล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับหัวข้อนี้มากขึ้นขอเชิญพบกับพี่นันเลยค่ะ
พี่นันผู้รับใช้เต็มเวลาของ Thailand Campus Crusade for Christ พี่นันเป็นทั้งพี่เลี้ยง ดูแลนักศึกษา สอนพระคัมภีร์ ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า รวมถึงรับใช้ในส่วนอื่นๆอีกมากมาย แต่พี่นันเคยเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับการถูกรัก ไม่สมควรที่จะถูกรัก แต่ในวันนี้พระเจ้าเข้ามาเยียวยา แล้วชีวิตของพี่นันก็เปลี่ยนไป เราไปฟังเรื่องราวของพี่นันกันเลยค่ะ
ขอบคุณพี่นันมากนะคะที่มาวันนี้
ยินดีมากเลย
รายการเรานะคะก็อยากให้เป็นเหมือน feel intimacy ที่พี่นันจะสามารถพูดอะไรก็ได้เราจะไม่ตัดสินกันและกันแล้วเราก็จะ พูดคุยกันด้วยความรักในพระคริสต์ <laughs>
ได้เลย
ก็อยากที่จะมาพูดเรื่องนึงเนาะก็คือเรื่อง love yourself หรือว่าเรื่องรักตัวเองเกียวคิดว่าที่คลิกเข้ามาเนี่ย อาจจะต้องมีคนที่แบบเคยประสบการณ์ในชีวิตแล้วก็อาจจะเคยตั้งคำถามว่าแบบเฮ้ย เราเป็นใคร เราถูกรักหรือเปล่าเราต้องการให้คนรักเราเราต้องการการแสวงหาการยอมรับ เกียวเองก็เป็นคนหนึ่งเนาะเป็นมนุษย์
แน่นอนเป็นปกติทุกคน
แบบมนุษย์อะคิดว่า เกิดมาก็อยากถูกรักเนาะของไม่นันเคยมีไหม
ของพี่จริงๆไม่เชิงว่า คิดว่าตัวเองต้องการความรักแล้วก็กำลังหาของพี่ไม่ใช่แบบนั้นเลยของพี่จะออกแบบว่า เรารู้นะว่าเราต้องการความรักแต่เราคิดว่าเราไม่เหมาะ กับการที่จะถูกรัก ของพี่จะเป็นแบบนั้น รู้สึกว่าฉันไม่สมควรถูกรักก็เลยปิดกั้นไม่รับความรักจากใคร
ซึ่งคิดว่าสิ่งนี้มาจากไหนอ่ะ
ก็คือความเชื่อเดิมของพี่ เชื่อในเรื่องของบาปบุญสวรรค์นรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ส่วนตัวก็รู้ว่าข้างในเรามีความคิดไม่ดีอิจฉาเป็นเด็กที่อิจฉาก็โตมาในครอบครัวที่แบบไม่ได้มีมากค่ะเป็นครอบครัวแบบค่อนข้างยากจนนั่นแหละ แล้วก็มี พ่อแม่ก็แยกทางกันแล้วเราจะเป็นเด็กที่แบบว่าเป็นพี่คนโตก็เลยแบบค่อนข้างเก็บกดมันย้อนไปไกลเนาะ
เออ
มันย้อนมา
อยากฟังอยากฟัง
มันย้อนมาเรื่อยๆทำให้บุคลิกพี่เนาะเป็นพี่คนโตชอบ control แล้วก็
อืม
ก็จะค่อนข้างเกรี้ยวกราดกับน้องและ
อืม
ชอบให้ทุกอย่างอยู่ในระเบียบ
อืม
ของตัวเองแต่เรารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะข้างในมันมีความต้องการเอาชนะ
อืม
ต้องเด่นต้องดีนะเพราะว่าเราต้องดูแลครอบครัวดูแลน้อง
อืม อืม
ทุกอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกแง่ลบอ่ะ มันเก็บกดไว้อยู่ข้างในแล้วมันฟ้องมาอยู่เสมอว่า
อืม
จริงๆแล้วฉันเป็นคนไม่ดี ใช่
อืม
จริงๆแล้วฉันเป็นคนไม่ดีแล้วก็ ทุกคนที่เข้าหาเราเราก็จะมองว่าเขาเข้าหาเราเพราะว่าเราทำสิ่งนั้นได้ดีสิ่งนี้ได้ดี
อืม
ทุกมันก็รวมกันกลายเป็นว่าพี่มีความคิดลึกๆข้างในว่า
อืม
จริงๆแล้วพี่ไม่สมควรถูกรัก คนที่เข้าหาพี่อะเขาเข้าหาเพราะว่าเรียนเก่งเพราะว่าเป็นคน
อืม อืม
พูดเพราะหรือว่าอะไรต่างๆนานา
อืม
มันฝังอยู่ข้างในโดยไม่รู้ตัว
อืมเมื่อกี้เล่าที่ฟังพี่นันคือก็ได้คำหนึ่งคือเหมือนก็เราคือมนุษย์คนบาป
อืม
จริงๆแล้วบางที บาปเนี้ยหรือว่าสิ่งความรู้สึกนี้เองอะไรเงี้ยมันก็ฝังไปใน รากลึก บางทีเราก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้แบบว่าเราไม่ได้อยากที่จะอิจฉาแต่ว่าเราจะ
อืม อืม
แก้อิจฉานี้ได้ไงแล้วก็ มันก็วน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 อยู่อย่างนั้น
ใช่
อืมอืมอืม
มันแก้ไม่ได้เลยถ้าเป็นคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าไม่สามารถหาทางออกได้จริงๆแบบว่า
อืม
ก็ส่งผลกับพี่มาเรื่อยๆแต่พี่ไม่รู้ตัวนะแต่ว่า
อืม
คนรอบข้างก็ไม่เคย feedback จนมาเป็นคริสเตียน <laughs> แต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยก็คือมั้นส่งผลมาเรื่อยๆคือความสัมพันธ์มีเพื่อนนะเป็นคนมีเพื่อนเป็นคนแบบว่าเข้ากับทุกคนได้แต่ไม่ลงลึกกับใครสักคนไม่มีเพื่อนสนิท
โอ อืม อืม อืม
แต่เราจะรู้ว่าเรามีกำแพงบางอย่างกับเพื่อนคนนี้
โอ
ถึงจะพูดว่าเพื่อนส้นิทก็ตามอะไรเงี้ย จน มีแฟนก็ รู้สึกว่าไม่สามารถ connect กันได้
อืม
รู้สึกว่าไม่เป็นที่รักทำยังไงก็ไม่รู้สึกเป็นว่าตัวเองถูกรักเพราะว่ามันปิดกั้นอยู่ข้างในใจลึกๆใช่
อืมอืม
ก็เลยเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ตามมา
อืม ซึ่งก็คือ ตั้งแต่แบบว่าจำความได้เลย
ค่อนข้างเป็นแบบนั้น
อืม
พี่จะไม่ค่อย connect กับใครไม่ได้จริงๆเหมือน
อืม
น่าจะไม่ไว้วางใจคนอื่น
มันเหมือนเป็นความรู้สึกแบบไม่ปลอดภัยปะแบบคือเหมือนอาจจะสนิทได้ระดับหนึ่งนะแต่ว่าถ้าคนเข้ามาอีกนิดนึงเราจะสิ
อ่า ใช่ อืม อืม
แบบว่า ถอย
ใช่พี่เป็นคนที่แบบไม่สามารถคุยทุกเรื่องได้กับใครก็ตาม
อืม ทุกคนอ่า
สนิทที่สุดก็ไม่สามารถคุยได้ทุกเรื่องอยู่ดีเพราะรู้สึกว่า
อืม
มันไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ย อันนั้นเป็นสิ่งที่เจอมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม แล้วจุดไหนที่พี่นันเองก็บอกว่าเออไม่รู้ตัวแล้วจุดไหนที่รู้
จุดที่รู้ก็คือ <laughs> ตอนเลิกกับแฟน <laughs> ตอนเลิกกับแฟนนะจ๊ะ <laughs> ก็คือก็เริ่มกลับมาทบทวนกับตัวเองว่าปัญหามันคืออะไรทำไมเราคอนเนคกับใครไม่ได้เลย ก็เลยเริ่มใช้เวลากับพระเจ้า จะเฝ้าเดี่ยวนี่แหละก็อ่านไปแล้วก็มีประโยคสั้นๆว่า God cares about you ก็ไม่ก็ประโยคธรรมดาเราก็เจอมาตลอดแต่วันนั้นมันกระแทกใจตรงที่ว่า จริงเหรออย่างเงี้ยเราไม่เคยถามคำถามแบบนี้กับตัวเองเลยแต่ว่าวันนั้นมันขึ้นมาแล้วก็ เลยจริงด้วยทำไมพระเจ้าต้องรักเรา ก็เลยแบบนั่งใช้เวลากับพระเจ้าแล้วก็พระคัมภีร์ตอนนึงขึ้นมาก็อยู่ในสดุดีเนาะกษัตริย์ดาวิดเขียนในสดุดีบทที่8ที่บอกว่า เมื่อมองดูฟ้าสวรรค์มองดูดวงดาวที่พระเจ้าสร้างไว้มนุษย์เป็นใครที่พระเจ้าจะต้องมาห่วงใยจะต้องมาสนใจดูแล ก็นึกถึงประโยคนั้นว่าแบบเราถามคำถามเดียวกับดาวิดเลย แล้วพระเจ้าตอบขึ้นมาในใจว่าแต่เธออะแต่นั้นอะมีคุณค่ามากกว่าท้องฟ้านะ เรารักเจ้ามากกว่าท้องฟ้านะก็ รู้สึกว่า อุ้ย พระเจ้าไม่ได้ตอบนะว่าทำไมถึงรักเราแต่ว่า มันความรักมันกระแทกเข้ามาแบบ มากกว่าเดิม <laughs> ใช่ โอ้ใช่แบบว่าเฮ้ยเราจะแล้วฉันจะถามทำไมในเมื่อพระเจ้าก็ สำแดงความรักแบบนี้แล้วฉันปิดใจทำไมฉันต้องตั้งคำถามทำไมต้องปิดใจ ก็เลยกลับไปทบทวนกับตัวเองว่า จริงๆเรากำลังปิดใจเพราะว่าเรามีบางอย่างอยู่พี่เรียนจิตวิทยาเนาะพี่จบมาจากจิตวิทยาเราลองค้นหาในใจตัวเองดูบ้าง เพราะว่าปกติเราเป็นนักจิตวิทยาเนาะเราก็จะแบบฟังคนอื่นแล้วค้นจิตใจของคนอื่นแต่จิตใจของตัวเองไม่เคยค้น <laughs> แล้วก็ไม่เปิดให้คนอื่นค้นด้วยแบบเป็นเรื่องตลกมาก
ปิดประตูหัวใจ
อะไรเนี่ยสอนให้คนอื่นฟังแต่ตัวเองแบบไม่เปิดให้ใครฟังอะไรเงี้ยแล้วก็เลยลองค้นตัวเองดูว่าปกติ สาขาจิตวิทยาเขาจะสอนเนาะแบบว่า โมเดลภูเขาน้ำแข็งใช่ไหมข้างบนมันจะเป็นพฤติกรรมที่แบบเราก็เห็นว่าคนอื่นทำแบบนั้นแบบนี้ของพี่ก็จะเห็นตัวเองว่าอ๋อเราไม่ค่อยคอนเนคกับคนเราไม่ค่อยลงลึกกับคนแต่ข้างล่างภูเขาน้ำแข็งมันมีอีกแบบว่าก้อนแบบใหญ่มากก็แบบเราลองค้นลงไปดูว่าเอ้ยพฤติกรรมพวกนี้ของเราความคิดพวกนี้ของเรามันมาจากไหน ก็เริ่มเห็นว่าแบบ อ๋อเราคิดว่า เรารู้สึกว่าไม่คอนเน็กเพราะเรารู้สึกว่าคนอื่นเข้าหาเราด้วยผลประโยชน์เขาไม่ได้รักเราจริงๆแล้วความคิดนี้มันมาจากไหนก็ลงลึกลงไปอีก ก็เลยลองสังเกตว่า เอ้ยมันเป็นความจริงไหมเนี่ยที่เขาเข้าหาเราเพราะผลประโยชน์ก็เลย ลองค้น สุดท้ายเนาะมันเยอะมาก <laughs> ค้นลึกลงไปเรื่อยๆจนไปถึงที่ว่า เรารู้สึกว่าเราไม่สมควรถูกรักเพราะเรา ทำบาป คือตอนที่มาเป็นคริสเตียนอ่ะเขาบอกว่าพระเจ้าชำระบาปให้กับเราทั้งหมดแล้ว แต่ พี่ค้นพบว่าพี่เองยังไม่เปิดใจรับการยกโทษนั้นแบบว่า
เข้าใจเลย
พระเจ้ายกโทษกับเราแล้วแต่ว่าเรายังโทษตัวเองอยู่ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรถูกรัก ก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผย
Wow,
นะ
it's amazing.
เนอะ ใช่เป็นพระเจ้าจริงๆ
แบบพระเจ้าเปิดเผยกับพี่นันอย่างเจาะจงมากๆภูเขาน้ำแข็งที่ลึกลงไปในจิตใจ
อืม
แล้วก็พี่นันได้ใคร่ครวญผ่านเฝ้าเดี่ยวเองด้วย ผ่านพระคำที่
อืม
พระเจ้าก็เข้ามาตรัสกับพี่นัน คือแกได้นึกถึงเรื่องนึงเลยแบบเวลาที่พี่นันเล่า คือพี่นันถามใช่ไหมว่าทำไมพระเจ้าต้องรักเรา คำถามมันคือคำว่าทำไมก็คืออยากได้เหตุผลใช่ปะ
อืม
แต่ พระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะเหตุผลอะ คือ พระเจ้ารักเราแบบไม่มีเงื่อนไข
อืม
พระเจ้ารักเรา ก็เพราะว่ารักเรา และนั่นแหละคำตอบ
ใช่
พระเจ้ารักเราก็เพราะว่าพระเจ้ารักเรา
ใช่
พระเจ้าก็มีพระคุณเพียงพอที่จะยังตอบมากกว่าคำถามที่พี่นันได้ถามไป
อืม
คือพระเจ้ารักพี่นันมากกว่าที่พี่นันรู้อีก รักมากกว่าท้องฟ้า
อืม
รักมากกว่าที่ท้องฟ้าในมุมของเราคือใหญ่มาก
อืมใช่
ในสายตาของมนุษย์ท้องฟ้าคือใหญ่ที่สุดแล้วด้วยซ้ำ แต่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ารักพี่นันมากกว่าท้องฟ้า
อืม
รักเรามากกว่าท้องฟ้า ใหญ่แค่ไหนอะ <laughs> ใหญ่แค่ไหนอะ
อืมใช่
เราไม่เห็นด้วยซ้ำ เราไม่สามารถ imagine ความรักที่พระเจ้าให้เราได้จริงๆ
อืม จริง
ขอบคุณพระเจ้าที่เข้ามาปลดล็อกเนาะ
ใช่ใช่ก็มันเหมือนในพระคัมภีร์เลยที่บอกว่าพระเจ้าชันสูตรจิตใจใช่ไหมแบบ
ตรวจสอบจิตใจของเรา
โอ้มันแบบจริงเลย แต่ก็ทำให้เห็นนะว่าแบบ ถึงแม้บางคนเขาอาจจะรู้นะ เขาไม่มีพระเจ้าแต่เขาอาจจะรู้ว่าเอ้ยมันมีบางอย่างแบบอยู่ในใจของเขาแล้วเขารู้ว่าแบบ อ๋อฉันเติบโตมาแบบนี้ฉันมีปมแบบนี้แล้ว ฉันทำให้ฉันเป็นแบบนี้ตรงที่ขอบคุณพระเจ้าก็คือ การที่มีพระเจ้าทำให้การเยียวยามันไปต่อได้คือบางทีถ้าพี่
เอเมน
ไม่มีพระเจ้าพี่อาจจะรู้ว่าเอ้ยฉันมีปมแบบนี้ฉันก็เลยมีปัญหากับแฟนแบบนั้นแบบนี้แต่ถ้าไม่มีพระเจ้าพี่ก็ไม่รับการเยียวยานะพี่ก็ยังอาจจะยังไปต่อแบบนั้น
ทำเหมือนเดิม
ก็แล้วใครจะมาเยียวยาฉันล่ะฉันก็ต้องไปต่อแบบนี้แต่คนพระเจ้าที่มีพระเจ้าก็เลยได้รับการเยียวยาในจุดนี้
เอเมน ซึ่งเพราะว่า
อืม
พระเจ้าสามารถเยียวยาได้ เพราะพระเจ้าสร้างเรา
อืม อืม
คือเพราะไม่มีใครสร้างเรา
ใช่
คนอื่นไม่ได้สร้างเรา คนอื่นไม่ได้รู้จักเราเท่าพระเจ้า
อืม
เขาเลยไม่สามารถที่จะมาแตะในส่วนลึกที่ในจิตใจที่ลึกที่สุดของเราได้นอกจากพระเจ้าผู้เดียว
ใช่ อืม
ความรักของพระเจ้าไม่ว่าจะ ซาตาน ไม่ว่าจะการทดลองที่บอกในพระธรรมโรม
อืม
ไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้จริงๆ
อืม
ไม่ว่าจะ เป็น อุ๊ยพูดแล้วก็ emotional แต่ว่า ความรักของพระเจ้านะ คือ ไม่สามารถที่จะอธิบายได้จริงๆ จนกว่าคนนั้นจะได้ สัมผัสความรักของพระเจ้า
อืม
ซึ่งแบบ พระคุณเนาะเราได้ experience สิ่งนี้ด้วยตัวเองได้ยังไงอะไรเงี้ย พี่นันคิดว่าแล้วคนนั้นที่ บางคนที่ดูอยู่ก็อาจจะกำลัง struggle เรื่องเดียวกัน แล้วเขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิธีไหนที่จะ เปิดออก เขาอาจจะกำลังปิดอยู่แล้วเขาก็อาจจะกำลัง ร้องขอพระเจ้าว่าเข้ามาเติมความรักเขาหน่อยแต่ว่าในวันนี้เขาไม่รู้ว่าวิธีการทำยังไง พี่นันพอจะ แบ่งปัน
คือสำหรับคนที่ต้องการให้พระเจ้าเข้ามาเติมความรักในใจใช่ไหมแบบนั้นใช่ไหม ก็จริง
ถึงแม้ว่าจะเป็นคริสเตียนเองก็ได้นะ คือแม้แต่คริสเตียนเองบางคนก็ยังรู้สึกขาดความรักของพระเจ้านะ
จริงๆแต่คนเติบโตมาไม่เหมือนกันใช่ไหมจะมีแบบสิ่งต่างที่บล็อก ต่างๆในใจเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ ต้องใช้ความเชื่อแหละอย่างแรกคือ step แรกคือต้องมีความเชื่อว่าพระเจ้าสามารถ เยียวยาหรือว่าเอาทุกอย่างที่เป็นอุปสรรคในใจของเราออกไปได้ก่อนต้องเชื่อก่อน เชื่อแล้วลงมือทำก็คือการใช้เวลากับพระเจ้าอธิษฐาน สังเกตตัวเองบ่อยๆว่า จริงๆพี่น้องรอบข้างก็ช่วยได้เยอะมากจริงๆพี่ไม่เคยสังเกตตัวเองจนพี่น้องรอบข้าง เขาที่เขารักเราและสนิทเขาตัดสินใจบอกว่าแบบ เริ่มสังเกตว่านั้นเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ถ้าเขาไม่บอกคือเราจะไม่สังเกตเราจะไม่เริ่ม ดูแลตัวเองต้องใช้ความเชื่อว่าพระเจ้ารักและพระเจ้าเปิดเผยให้กับเราได้ไม่ว่าปมในชีวิตจะหนักแค่ไหน แต่ให้เชื่อพระเจ้าพระเจ้าดีลกับมันได้กับ พระเจ้ามากๆใช้เวลากับพี่น้องรอบข้าง แล้วก็ ถ้าไม่รู้จะจัดการยังไงคิดว่าการพูดแบบเนี้ยช่วยได้เยอะมาก
ก็คือต้องมาออกรายการเรา
มาออกรายการ <laughs> รายการเชิญ
อืม
หาสักใครสักคนจริงๆคนฟังก็หายากนะแบบว่าคนที่ฟังแบบ active listening แล้ว feedback สะท้อนกลับไปเนี่ย
จริง
หาคนที่แบบเราไว้ใจได้แล้วคุยแบบเนี้ยคุย deep talk กับเขา มันจะช่วยสะท้อนแล้วช่วยให้เรากลับมาคิดว่าแบบ เวลาเราพูดออกไปอ่ะเราจะได้กลับมาคิด ใช่เราจะเริ่มเห็นตัวเองมากขึ้นเหมือนเขาเป็นกระจกให้กับเราเวลาเราคุยกับเขา อันนี้ก็ช่วยได้นะคะ
ดีมากเลย ก็คือต้องเริ่มจากความเชื่อ แล้วก็ ต้องวางใจพระเจ้าว่าพระเจ้าจะสามารถเยียวยาเราได้จริงๆซึ่งแกวคิดถึงอย่างหนึ่งเลยนะคือคำว่ายอมจำนน การวางใจพระเจ้าการยอมจำนนกับพระเจ้าคือการที่เราไม่คิดจะยื้ออะไรไว้แล้ว เวลาที่เรา ประตูมันปิดอยู่อะคือเราเป็นคนควบคุมให้มันปิดนะ เพราะว่าเราก็ควบคุมให้มันเปิดได้อะไรเงี้ย แต่ว่า คือเราต้องตัดสินใจที่จะเปิดออกแล้วก็มอบสิ่งเนี้ยให้กับ พระผู้สร้างของเราพระเจ้าคนที่จะ สามารถแบกรับแบบความคิดลบๆหรือทุกอย่างนี้ได้จริงๆ แล้ว คนอาจจะรู้สึกว่าการมอบสิ่งเนี้ย มันเป็นเหมือนการกำลังเสียอะไรใช่ไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย การยอมจำนนคือการให้ทุกอย่างกับพระเจ้าแต่เรากลับได้ทุกสิ่ง
อืม
เรากลับถูกเติมเต็มใหม่ด้วยความรักของพระเจ้า เรามอบสิ่งนี้ให้พระเจ้าแต่เราถูกเติมเต็มไหม และนั่นก็คือ พี่น้องก็เป็นคนนั้นที่ จะสามารถช่วยเราให้พบกับความรักที่สมบูรณ์นั้นได้ผ่านชุมชน
อืมใช่จริงๆจุดนี้เป็นจุดที่ยากที่สุดคือการเนี่ยยอมจำนนกับพระเจ้า
คือจุดที่แบบพระเจ้าเราจะเปิดออกแล้วนะ
มัน เพราะว่ามันเหมือนเป็นการแบบเหมือนเรายืนอยู่บนโต๊ะใช่ไหมเราทิ้งตัวลงมาแบบมันเหมือน
อ๋อ
ใช่คือมันจะน่ากลัวนะ
เราจะไม่ยื้ออะไรแล้ว
มันน่ากลัวนะแต่เราต้องไว้ใจว่าแบบเอ้ยมีคนรับเราอยู่ข้างหลังมีพระเจ้าเรารับเราอยู่
เอเมน พี่นันก็ได้พูด ในหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่อง การรักตัวเองแล้วก็สิ่งที่พระเจ้าเข้ามาปลดปล่อยและแกวเชื่อว่าปลดปล่อยแล้วมันต้องมีอะไรต่อ
อืม อ่า
คือเวลาคนเราเจออะไรของดีเนี่ยหรือว่า <laughs> เจอ breakthrough บางอย่างที่มันทะลุทะลวงที่มันแบบที่แกวเชื่อว่าวันนั้นของพี่นันน่าจะเป็นวันที่
อืม อืม
<laughs> ร้องไห้กับพระเจ้าแล้วก็
แน่นอนแน่นอน
ใช่ไหมแล้วก็แบบพระเจ้าหรอหนูไม่ได้เปิดให้มันอะไรใช่ไหมแกไม่มีวันแบบนั้น
ใช่ อืม
แกอยากรู้ว่า แล้วหลังจากที่เกิดวันนั้นขึ้นชีวิตของพี่นันเปลี่ยนไปยังไงหรือความสัมพันธ์ที่พี่นันบอกว่า
เป็นยังไง ก็ไม่ได้กลับไป return กับแฟนเก่านะ <laughs> หรือว่าไม่ได้มีแฟนใหม่นะคะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ความสัมพันธ์กับพระเจ้ากับคนรอบข้างแบบดีขึ้นมาก
อื
ถึงว่า
ม
จริงๆหลายๆคนคิดว่าเป็นแบบนี้คือ breakthrough แล้วชีวิตแบบว่าโอ้โห explode พลุมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่
อ่ะ อืม
breakthrough มันเกิดขึ้นแบบต่อเนื่องอะ
อ
แบบมันไม่ได้เกิดืขึ้นครั้งเดียวจบชีวิตสมบูรณ์แต่ว่า
ม อืม
breakthrough เสร็จแล้วเราจะเจอกับมันอีกหมายถึงว่าปมต่างๆมันจะกลับมาอีกนั่นแหละแต่เราจะรู้ว่าเรา
อืม
breakthrough มายังไงเราจะรู้ว่า เอ้ยความคิดพวกเนี้ยพระเจ้า work กับเราแล้วพระเจ้าดีลกับเราแล้วเรารู้แล้วมันมาจากไหนแล้วเราจะจัดการกับความคิดนี้ได้ค่อนข้างจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ตอนนี้ก็คือ
อืม
เราจะเตือนตัวเองเสมอว่า คนรอบข้างเขารักเราเพราะเราเป็นเรา
อืม
ไม่ใช่รักเราเพราะว่าอยากให้เราทำงานให้ไม่ใช่เพราะเราดีไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ
พี่นันคะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อันนี้รู้เรารักกันเรารักกัน
รักเรารักเธอนะ
เรารักกันนะเรา
เออ
ใช่ก็จะเริ่ม เหมือนหัวใจก็ค่อยๆเปิดรับความรักจากคนรอบข้างมากขึ้นว่าแบบ
อืม อืม
เขาที่เขาถามไถ่ที่เขาทำทุกอย่างเนี่ยเขาก็รักเราเพราะว่าเราเป็นเราจริงๆใช่เหมือนอย่างที่พระเจ้ารักเรา
จริงๆอืมอืม
แล้วแบบ สิ่งนี้แบบ กระทบกับงานรับใช้แล้วก็ชีวิตของพี่ด้วยจริงๆพี่ก็ทำงานรับใช้อยู่เนาะกับนักศึกษาภารกิจนักศึกษาค่ะก็
ว้า ว อืม
เมื่อก่อนพี่จะ ก่อนที่จะถึงช่วง breakthrough พวกเนี้ยพี่จะทำงานเพราะว่าพี่คิดว่า พี่ต้องรักพระเจ้าและรักคนอื่น
อืม
ต้อง <laughs> รักอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วมันเหนื่อยมากแบบมันเค้นความรักของตัวเองมารักคนอื่นอ่ะก็คือเราไม่รับจากพระเจ้าไม่รับจากใครเลยแล้วจะเอาความรักที่ไหนมารักคนอื่น
อืม อืม มันจะหมด
<laughs> มันจะเอาที่ไหน
มันจะหมด
ใช่บางทีกลายเป็นความฝืนแล้วก็เหนื่อยแต่พอช่วงหลัง
อืม
breakthrough มาเราเริ่ม receive ความรักจากคนอื่นให้คนอื่นรักเราก็เขารักเราก็ปล่อยให้เขารักเรา
อืม เออ
ก็รับเข้ามาอะไรเงี้ย
เออ
แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีแรงไปรักคนอื่นมากขึ้น
อืมเอเมน
แบบ มีนักศึกษาเข้ามามีน้องอยากขอมาค้างที่ห้องมาอะไรเงี้ยเราไม่รู้สึกอึดอัดแล้วเรารู้สึกว่า
ไป
เฮ้ยก็ไป ไปใช้เวลาด้วยกัน
โอ้ว้าว
มาเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ารักคนอื่นได้ง่ายขึ้น
เอเมน
มากขึ้นมากขึ้นเป็นสิ่งอัศจรรย์มากๆ
ว้าวแกวชอบคำนั้นมากว่า breakthrough ไม่ใช่ครั้งเดียวในชีวิต
อืม
แต่มันเกิดขึ้นเรื่อยๆในชีวิตของเรา
ใช่
และนั่นแหละคือ พระคุณของพระเจ้าที่ถึงแม้จะมีการต่อสู้เข้ามา
อืม
แต่ว่าพระเจ้าให้เราได้เรียนรู้การทดสอบที่ผ่านมาทำให้เราสามารถ
อืม
ใช้ชีวิตต่อไปได้ และแบบเข้มแข็งมากขึ้น ชอบมากเลยตอนที่พี่นันพูดว่าแบบความสัมพันธ์มันเปลี่ยนที่มันลึกลงได้ คือเมื่อกำแพงนั้นมันค่อยๆเปิดออก
อืม
มันค่อยๆนะ มันไม่ได้เปิดออกครั้งเดียวแน่นอน
ใช่ใช่
มันค่อยๆเปิดออก มันทำให้ เราสามารถที่จะ deep relationship ได้
อืม
ซึ่ง สิ่งนั้นอะจะทำให้เราส่งผลต่อกันและกันได้มากขึ้นจริงๆ เราจะแบบ รักกันโดยไม่มีเงื่อนไขแบบที่พระเจ้าบอกให้เรารักจริงๆ
ใช่ใช่ อืมก็กำลังค่อยๆลงลึกของพี่ก็กำลังค่อยๆลงลึกกับคนไปเรื่อยๆอืม
Amen that's good มันดีมาก
ใช่
สิ่งหนึ่งที่พี่นันพูดนะคือเราต้องเตือนตัวเองด้วยความจริงว่าคนรักเรา
อืม
คือ ในสังคมเราอาจจะแบบว่าเราต้องเตือนตัวเองว่าแบบ เรามีคุณค่ามากที่สุดเราต้องรักตัวเองใช่ไหมแต่ว่าในวันนี้พอเรารู้ว่า
อืม
เราไม่ได้มีแค่ตัวเองแล้วเรารับความรักจากพระเจ้าแล้วแล้วมันถูกเติมเต็มแล้วมันล้นอะ
อืม
แล้วแบบ มันไม่ได้มีแค่เราคนอื่นก็รักเราแล้วเราก็รักคนอื่นเหมือนกันเราสามารถเตือนสิ่งนั้นได้อยู่เสมอในการใช้ชีวิตซึ่งสิ่งนั้นแกวเองก็ต้อง work on เหมือนกันตลอดทั้งชีวิตแกวเชื่อว่า
อืม ใช่ตลอดทั้งชีวิต
ตลอดทั้งชีวิต
อืม จริง
แล้วถ้า พี่นันคิดว่ามีคนที่กำลังstruggle กับสิ่งนี้อยู่ พี่นันลอง ย้อนกลับไปในตอนนั้นดูพี่นันแบบ กำลังต้องการอะไรอะแบบว่าต้องการความช่วยเหลือแบบไหนถ้าเราเป็นคนนั้นที่เราไม่สามารถรักใครได้เราไม่สามารถเห็นคุณค่าของตัวเองเราไม่สามารถรักตัวเองได้จริงๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
พี่นันต้องการอะไรในตอนนั้น
อ่า พี่ไม่แน่ใจว่ามีกี่คนนะที่แบบเป็นแบบพี่ที่แบบว่า
อืม
คิดว่าตัวเองไม่สมควรถูกรักไม่อยากให้คนอื่นมาเสียเวลากับการต้องมาถามว่าโอเคไหมเป็นยังไงบ้าง
อืม
รู้สึกแบบว่าเกรงใจเขาเขาไม่ควรมาสนใจเรามาคุยกับเราอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆเป็นสิ่งที่ พี่จะถามคนอื่นอยู่ตลอดว่าโอเคไหมมาคุยกันมา
อืม
work กันว่าแบบน้องเป็นอะไรเนาะช่วยคนอื่น break through แต่ของตัวเองแบบไม่อยากให้คนอื่นมาช่วยเพราะว่ารู้สึกเป็นภาระอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่รู้ว่ามีหลายคนแบบว่ารู้สึกแบบนั้นไหมนะ
อืม
แต่ถ้า ตรงนั้นของพี่ตอนที่อยู่จุดๆนั้นอ่ะ
อืม
สิ่งที่พี่ต้องการพี่คิดว่า อาจจะต้องการใครสักคนมาเข้ามาใน space ของเราและถามว่า มีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังไหม
อืม
แค่ นั้นแหละไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเล่านะแต่ว่าเราเกรงใจเราไม่อยากให้คนอื่นมาเสียเวลาเสียพลังงานกับเรา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นก็ อาจจะหนุนใจ หลายๆคนนะคะก็แค่เข้าไปแล้วก็ถามว่า วันนี้เป็นยังไงบ้างมีอะไรอยากจะเล่าไหม
อืม มันเป็น
แค่นั้น
ประโยคธรรมดามากเลยนะ
ธรรมดา
เป็นประโยคแรกที่เราเรียนภาษาอังกฤษว่า How are you แต่ว่า
แต่ไม่ใช่ how are you แบบว่า
มัน
I'm good แล้วก็ bye bye เลยนะไม่ใช่
ใช่ หลายๆครั้งเราทำแบบนั้นเพราะเราไม่ได้อยากตอบ
ใช่หลายครั้งเป็นแบบนั้น
ทั้งหมดที่เราเป็นแต่ว่า
ใช่
จริงๆอะเราต้อง ซื่อสัตย์กับตัวเองหน่อยนะเวลาที่เราไม่โอเคบางทีเราก็สามารถพูดได้ว่าเราไม่โอเคอะแกก็คิดว่าคนนั้นที่จะเข้ามาถามเราอะไรเงี้ยว่า เป็นยังไงบ้างมีอะไรให้อธิษฐานเผื่อไหมอะไรเงี้ยเป็นคนที่เราสัมผัสถึงความรักของเขาจริงๆแล้วก็ แกคิดว่าเราต่างก็ต้องการคนแบบนั้นในชีวิต
ใช่ใช่
อืม
ก็จริงสิ่งนี้ก็ใช้ คำถามนี้ใช้ได้กับทุกคนนะไม่ต้องกังวลว่าแบบ คนนี้เขาดูโตแล้วนะเขาดูดูแลตัวเองได้เขาดู strong นะ
อื ม อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือ
Right.
ยิ่งคนที่ดูโตนี่แหละเขายิ่งเผชิญกับสิ่งต่างๆเยอะใช่
ใช่
ก็ ไม่ต้องกลัวนะที่จะเข้ามาถามพี่
<laughs> พี่นันเป็นไงบ้างคะ
อย่าแตะเดี๋ยวร้องไห้
<laughs>
ใช่แบบ sensitive
เนาะแต่ว่าเออบางทีก็แตะหน่อย เราจะได้ระเบิดออกมา
ใช่ใช่ให้คนอื่นแตะด้วยให้คนอื่นแตะด้วย
เออเป็น conversation ที่ดีมากที่แกได้คุยกับพี่นัน
ใช่ดีมากดีมากได้คุยกับแกวคือเหมือนพี่ก็ได้เล่าแล้วก็ระบายออกมาด้วย แบบว่าปกติแบบไม่กล้าเล่า <laughs> รู้สึกเกรงใจน้อง
I'm all ears แกวพร้อมที่จะฟังพี่นันถ้าคุณเป็นคนนั้นที่กำลังรู้สึก อาจจะไม่สามารถที่จะรักตัวเองได้หรือว่ายากที่จะเห็นคุณค่าของตัวเอง แกวอยากให้ ลอง มองหาคนที่อยู่รอบๆข้างอาจจะลองเปิดใจแล้วก็ มองหาคนนั้นที่เราสามารถ ที่จะไว้ใจแล้วก็วางใจเขาได้ ลองคุยเรื่องนี้กับเขาดู แล้วก็ มากไปกว่านั้นเกลคิดว่า คนที่จะสามารถ ช่วยเราได้จริงๆมีแค่พระเจ้าคนเดียว
อืม
คือคนที่สร้างเราและสามารถเติมเต็มความรักเราได้
ใช่
อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ คือพระเจ้าจริงๆและพระเจ้าก็ทำสิ่งนั้นแล้วในชีวิตของพี่นันพระเจ้าทำสิ่งนั้นแล้วในชีวิตของแก้ว
อืม
และพระเจ้าก็จะทำสิ่งนั้นในชีวิตของคุณเหมือนกัน อยากเชื่อว่า พี่น้องคริสเตียนเราเอง ลองใช้เวลากับพระเจ้าเยอะๆลองใคร่ครวญถึงสิ่งที่ เรากำลังเผชิญอยู่ความรู้สึกของเรา ก็อยากให้เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะได้ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วก็เราจะพบกันใน EP ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนไปแกมีเบื้องหลังตอนเล่นเกมสนุกๆมาฝากทุกคนค่ะ กติกาคือเราจะแข่งกันทายบุคคลในพระคัมภีร์ผ่านคำใบ้ที่ได้รับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 แผ่นป้าย 4 คำใบ้ ถ้าเดาถูกก็รับคะแนนไปเลย
ข้อสองแก้วเลือกบ้าง
สองสอง
เบอร์สองเป็นหนึ่งในสาวก12คนของพระเยซู
เลยเหรอ
<laughs> ยัง
ยากนะยากนะเยอะนะ
สองไปแล้วใช่ไหม อ่า สาม
เปิดอีกเบอร์สามนะคะ
เบอร์สาม
ชื่อของเขาเป็นชื่อพระธรรมในพระคัมภีร์
โอ้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
สี่ มืดด้วยนะ มัทธิว แล้วเหรอ
สี่
อ่ะ
ทุกคนหรือเปล่า เกือบทั้งเล่มอ่ะ
ฉัน
เกือบทั้งเล่ม
หมายถึงอะไร มันแก้ว
เจาะจงอะไร
สองอีกละ
สองมีลูกสามคน
แป๊บหนึ่งนะ
จริงๆมันก็
ยากอ่ะ
อ่า
มีหนึ่งมีเบอร์หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
950 ปีตอนสิ้นชีวิต
โนอา เอ๊ะ
ไม่เฉียดเลยนะในหัวคืออับราฮัมอับราฮัมหรือเปล่าอับราฮัมแน่นอนหรืออับราฮัมไม่ใช่โอเค
จบแล้ว
เย้
ขอบคุณเกม
ขอบคุณมาก